จงตื่นขึ้น อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของคุณ ความฝันที่คุณเคยเชื่อมั่น ความฝันที่คุณเคยวาดเอาไว้ในใจ บางครั้งมันอาจจะห่างไกล จนคุณคิดว่าจะไม่มีวันไปถึงได้ แต่นี่คือความจริง คุณมีพลังในตัวเองมากกว่าที่คุณคิด อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของคุณ เพียงเพราะมันยังไม่เกิดขึ้น เราทุกคนล้วนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตกำลังต่อต้านเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการงาน ความสัมพันธ์ หรือการเรียนรู้ มันง่ายที่จะปล่อยมือ มันง่ายที่จะคิดว่าคงทำไม่ได้ แต่ความฝันนั้นยังรออยู่ข้างหน้า และความฝันของคุณยังมีค่า แม้ในวันที่คุณรู้สึกหมดหวัง ตื่นขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวมากี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับอะไร ความฝันของคุณยังเป็นไปได้หากคุณไม่หยุดพยายาม โลกนี้ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนที่ยอมแพ้ แต่มันคือสนามที่ท้าทายผู้ที่ยืนหยัดและสู้ต่อไปจนกว่าพวกเขาจะสำเร็จ ไม่มีอะไรที่ยากเกินไป ไม่มีเส้นทางใดที่ไกลเกินไป ถ้าคุณเชื่อมั่นในพลังของคุณเอง จงก้าวต่อไปในทุกๆวัน แม้ก้าวจะเล็กแค่ไหน จงยืนหยัดในความฝันของคุณ เพราะเมื่อถึงวันนั้น วันที่คุณสำเร็จ คุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าที่สุด ดังนั้น จงตื่นขึ้นจากความสิ้นหวัง จงลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามา อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของคุณ เพราะคุณคือผู้กำหนดชีวิตและความสำเร็จของตัวเอง จงเดินไปข้างหน้า ความฝันของคุณรออยู่